สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่อำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะเขาก็จะเป็นแบบมีตลาดไนท์ วันพุธนะครับที่อำเภอครบุรีนะข้างโรงพยาบาลครบุรีนะครับตอนนี้เรามาประมาณบ่ายสามอาจจะ มีร้านขายแบบเล็กๆน้อยๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย มีอันนี้ด้วยอ่ะ มีบัวขายด้วยทุกคน เนี่ย มีดอกบัว เม็ดบัว พอกินนะ เม็ดบัว เอาสุรอนไปไหน พาพ่อกับแม่มาซื้อผัก ก็จะมีแบบของกินเยอะแยะมากมาย โอ้ยนี่มีผักแบบต้นอย่างนี้ด้วยผักสลัดทุกคนอันนี้อร่อยมากเลยนะ อืม ถุง ผัก ขนม อ๋อเนี่ยขนมนมเนย มากมาย เป็นช่วงเย็นเป็นช่วงบ่ายขนาดว่าอันนี้คือช่วงบ่ายเลยนะ บ่ายสามนะ แต่ว่าอากาศร้อนแบบวูบๆเลยหอยนางรมก็มีชุดละ สามกระปุกหนึ่งร้อย พี่สาวยังไม่มาเลยทุกคนเฮ้ยอยากกินอยู่นะหอยนางรมอ่ะ พี่สาวก่อน ว่าเขาจะกินอะไร นี่หอยนางรมสด อืมเยอะอยู่น้ำพริกก็มี นู่นด้านนู้นก็มีของกินแบบหลายอย่างอยู่ อ๋ออันนี้เป็นหอยหอยขม หอยขมหอยโข่ง โอ้ของเยอะอยู่นะ ตลาดใหญ่อยู่นะเนี่ย มันเป็นตลาดประจำอำเภอเนาะมันก็จะกว้างขวางนิดนึงเลยร้านผักก็มีนะครับ ร้านผักสด ถ้าเป็นต่างจังหวัดอย่างเงี้ยผักมันจะสดแล้วก็มันจะเอ่อน่าซื้อนะ อ๋อมันก็จะมีแบบ ร้านค้าอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง คือตอนนี้ก็ไปกินข้าวกันมาแล้วไง แต่ว่าก็อาจจะซื้ออะไรกลับบ้านบ้างเล็กน้อย ไก่ทอด อืม ขนม ไหนดี อุ้ย อุ้ยละมุด มีละมุดเนี่ย เอาแม่ <laughs> แม่แม่แม่เดินอย่างเดียวเลยแม่เดินอย่างเดียวเลยมาคือมาเดินตลาดมาเดินอย่างเดียวเลย นี่มีแบบ กุ้งก็มีนะฮะ ก็จะอยากกินละมุดเมื่อกี้นะ อืม ละมุดนะครับ นี่บรรยากาศภายในตลาดนะฮะ ร้านค้าเดี๋ยวซื้อละมุดก่อนอยากกินละมุด นู่น เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเนาะไปเดินดูตลาดกัน พี่ปาไปทำเอียงกินมั้ง เดี๋ยวไปเดิน ได้ละมุดมาแล้วหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินดูก่อนว่าจะกินอะไรอีกเนาะซื้อไปไว้กินที่ไว้ไว้กินตอนกลางคืนก็ได้เพราะว่าที่บ้านก็จะไม่มีอะไรแล้วไง เดี๋ยวลูกชงลูกชิ้น ลูกชิ้น ปลาเผาอุ้ยเอาปลาเผาไปกินดีกว่า ซื้อปลาเผาดีกว่า เป็นชุด กินปลาเผาดีกว่า อืม เอาปลาเผา เอาตัวไหน เอาร้อยยี่ ร้อยยี่สองตัว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวซื้อปลาเผาทุกคน นี่ตอนนี้เราก็ออกจากร้านละมุดแล้วก็มา ร้านปลาเผาอีกหนึ่งฮะร้านปลาเผาเราก็สั่งไปสองตัวเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปกินที่บ้าน ตอนเย็นตอนนี้เพิ่งบ่ายสาม อาจจะประมาณห้าโมงหกโมงเย็นเดี๋ยวเราค่อยกินแต่ว่าอยากกินหอยนางรมตรงนู้นด้วยนะ หอย ครับ ขอบคุณครับ อ้าวฝากก่อน
อะไรวะฉันเป็นคนซื้อฉันเป็นคนถือของเลยเนี่ย
<laughs> ไม่ก็ฝากไว้อันนึง เฮ้ย อุ้ยมีเงาะด้วย โลละสามสิบห้าบาทสามโลหนึ่ง สายไหมอยุธยา <laughs> มาไกลมากสายไหมอยุธยานะ อ่าลองเดินดูก่อน ปลาสลิด ปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดบางบ่ออุ้ยปลาตัวใหญ่มากแม่ไปไหนเราไม่รู้ อุ้ย อุ้ย มันมีของกินเยอะ ของกินเยอะของกินเยอะ หืมเอาก็กินเลยสิ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ อ๋อ ดูปลา ได้ปลาเผามาสองตัว ตัวละร้อยยี่สิบนะ จะลองเดินดูก่อน อ้าวแล้วพ่อแม่ไปไหนก็ไม่รู้เดินไวมาก บอกว่ามาเดินตลาดก็คือเดินกันจริงๆเลยเดินแบบไม่รอลูกเลยนะ โอ้นี่เงาะ นี่ทุกคนมีเงาะด้วย วันสามโลร้อย กินเงาะไหม เนี่ยสามโลร้อยเอ้าไม่รู้เลย <laughs> วันวันจ้าเนี่ยสามโลร้อยเนี่ย กินเงาะกันดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเงาะก่อนนะทุกคน ตรงนี้ได้มาแล้วนะครับเราได้มาแล้วเงาะสามโลหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวก็เดินดูต่อ ปลาทู อ๋อก็ของต่างจังหวัดมันก็จะไม่ได้แพงมากเนาะก็ราคายังแบบว่านี่เห็นไหมเขาจะมีแบบ อุ้ยมีไข่ อันนี้คือไข่ไก่ไก่ อืมน่ากินอยู่นะ ยำลงไข่ ไป เธอก็ เดี๋ยวเรา เดินไปดูขนมเนี่ยมีขนมหวานขนมชั้น อุ้ยแคบ อ่ะไปเดี๋ยวลองเดินก่อน <laughs> โทษนี่นี่ทุเรียน ว่าแต่มันเป็นลูกเล็กเหรอ เออมันเป็นลูกเล็ก เหมือนทองจันทบุรี อ๋อลูกใหญ่ก็มี อืม เดี๋ยวขอเดินดูก่อนเนาะถ้าสมมติว่าน่าสนใจเราค่อยแบบ วน กลับมาเพื่อที่จะมาซื้อกันอีกหนึ่งรอบแกงส้มนะฮะ แต่พ่อแม่หายจริงๆ <laughs> พ่อแม่หาย อ๋อร้านขนมหวาน ไหนตรงไหนมีไหมอันนี้อ๋อเป็น ร้านแบบว่าของใช้ ทั่วไปนะครับ ดูเห็นนะ เหมือนฝนจะตกด้วยนะที่สำคัญน่ะ เนี่ยร้านขายเสื้อผ้า ไปเดี๋ยวพาเดินดูซอยถัดไปนะครับ ซอยนี้รู้สึกว่าจะเป็นเอ่อเสื้อผ้านะ ตลาดเขาใหญ่อยู่นะเนี่ย คือผ่านบ่อยแต่ว่าไม่ค่อยได้มา เป็นร้านเสื้อผ้ามือสอง ยี่สิบบาท อืม มาดูแบบเยอะมากของกินของใช้ เสื้อผ้าอ๋ออันนี้มันเป็นแบบโซนเสื้อผ้ามือสองหมดเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหม เสื้อผ้ามือสองตัวละสี่สิบตัวละหกสิบตัวละยี่สิบ เยอะแยะเลยอันนี้ก็มีของ ยี่สิบบาท อ๋อ ซอยนู้นก็มีโอ้ยยังเอาของไปเก็บก่อนนะ <laughs> ดูเงาะสามโลปลาเผาอะไรเงี้ย ไปเดี๋ยวเดินแต่แต่คือตอนนี้พ่อแม่ไปละ ไม่อยู่ละ โอ้โห อันนี้ขายอ๋อเสื้อผ้าตอนกลางคืนเรามาเร็วไปนิดนึงนะเนี่ย ไปเดี๋ยวลองไปเดินดูด้านหน้ากันต่อนะครับก็โซนนี้ซอยนี้เนี่ยเขาจะเป็นของมือสองแล้วก็เป็นเสื้อผ้าอะไรเป็นส่วนใหญ่นะครับ มีโซนของกินโซนของใช้อะไรเงี้ย อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าหมดเลย อืมดูเดี๋ยว ไปเดินต่อ นี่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  ตรงนี้ ทุเรียน เกรด เอ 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 โอ้แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อันนี้ไงเขามีเป็นแบบเป็นชุดอย่างนี้อยู่กรอบนอกนุ่มในเนี่ย อ๋อ นี่ไงน่ากินมาก เอาทุเรียนทุเรียนไปไหน พี่สาวพ่อแม่หายหมดเลย นู่น อันนี้คือเป็นซอยสุดท้ายนะครับ ซอยหลังสุดเลย เฮ้ย มีเสื้อยืดด้วย หนึ่งร้อยบาทซื้อไปใส่ที่บ้านดีกว่าเนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเท่าไหร่ มาไม่เยอะ เดี๋ยวขอเดินดูก่อน จริงๆถ้ามา อาจจะแนะนำให้มาสักประมาณแบบหกโมงเย็นเนาะ ตอนนี้คือแบบบ่ายสามกว่าเกือบสี่โมง ร้านเสื้อผ้าเขาเพิ่งตั้ง แต่ว่าถ้าใครจะมาซื้อกับข้าวมาตั้งแต่บ่ายสามได้เลย แต่ว่า เสื้อผ้าก็จะตั้งเย็นหน่อย อันนี้เป็นร้านแบบเครื่อง เอ่อ พวก พวกความสวยความงาม อันนี้เป็นเสื้อผ้า อ๋อ ส่วนเสื้อผ้าหมดเลย รองเท้าห้าสิบบาท <laughs> เกือบน้อยห้าสิบเก้า อ๋อ เต็มเลยรองเท้า อ๋อ นี่ อุ้ยซื้อ ซื้อกางเกงช้างไปใส่อีกสักตัว <laughs> กางเกงช้างซื้อเยอะมาก อุ้ยนี่ตัวละห้าสิบบาท แต่ว่าซื้อไปเยอะแล้ว ซื้อให้ยายไปเยอะแล้วลองกางเกงช้าง ซื้อ เราซื้อส่งมาแบบประมาณสิบตัว เอาไปให้ยายให้นาแล้ว ไม่ซื้อแล้ว ส่วนมากจะอยู่กรุงเทพ แต่ว่าก็จะซื้อแบบว่าส่งผ่านแบบ เอ่อ ไปรษณีย์ส่งผ่านอะไรเงี้ย ให้เขามาส่งที่บ้าน แล้วก็ ให้แม่เอาไปให้ยายอะไรเงี้ยครับ ฉะนั้นก็คือเลย <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าตามตลาดเท่าไหร่ อ๋อ นี่ไง มีเสื้อกล้ามมีขาสั้นอย่างเงี้ย ตัวละร้อย ตัวละร้อย ผ้าถุง ผ้าถุงไม่ซื้อแล้ว ซื้อมาให้เยอะแล้วแม่ ใส่อันที่มีอยู่ให้หมดก่อน <laughs> แบบ ใส่อันที่มีอยู่ให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวค่อย เอ่อ ทำอะไรต่อ ไป เดี๋ยวลองเดินดู อ๋อ นี่มีแบบ เสื้อกล้าม ซื้อเสื้อกล้ามไปใส่ดีกว่าทุกคน เพราะว่าตอนนี้คือร้อนมาก นี่ เดี๋ยวซื้อเสื้อกล้าม ซื้อเสื้อยืดไปใส่ เต็มเลย โซนนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าหมดเลยนะครับ นี่ มีร้อยเก้าเก้ามีอย่างงี้ด้วย โอ้โห นี่แบบ เฮ้ย พ่อ พ่อ พ่อใช้รุ่นอะไรนะ มือถืออะ เออ เดี๋ยวต้องไปดูที่เครื่องพ่อ แล้วก็ซื้อเคส ไป เดิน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  อ๋อ นี่นี่นี่ฝั่งนี้ก็มีอีกนิดหน่อย อ๋อ ตรงนี้ก็ นี่ไง หุย ฮอลิเดย์ ซื้อไปกินสักถุงสองถุง มันอร่อยนะเธอ นี่เลย แฮ่ๆ เอาหวาน หวานสองถุงครับ เนี่ยได้มาแล้วนะครับ อันนี้ อ๋อ อ๋อ นี่นะครับ ต้นไม้ เฮ้ย ฝั่งด้านนี้ก็มี ต้นไม้ อืม ต้นละยี่สิบบาท หกต้นหนึ่งร้อย มีต้นไม้ด้วย เดี๋ยวขอเดินดูก่อนนะครับ เฮ้ย ของดอง ปลา ปลาดอง ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน ไปเดี๋ยวเดินดูฝั่งทางนี้นะครับว่า เขามีอะไรอีกนะครับ อืม ไปลองเดินดู กล้วย อ๋อ นี่มีกล้วยสุก ไม่กินนะกล้วยสุกบ้านเราเยอะมาก ซื้อไปเดี๋ยวแม่ตี นี่ แตงโม ลวกจิ้ม อุ๊ยทุเรียนเขาก็มีอยู่นะ แต่มันจะเป็นทุเรียนเล็กเนาะ ทุเรียน ทุเรียนอันเล็ก ลูกตาล เดี๋ยวขอเดินดูกัน อ๋อ อันนี้ก็ขนมโครกนะครับ หมดแล้ว อันนี้ก็จะแบบ เป็นสุดๆตลาดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นทางเข้า เนี่ย ด้านข้างตรงนี้คือโรงเรียน khonburi เอ้ย ไม่ใช่ โรงพยาบาลครบุรีนะครับ โรงพยาบาลครบุรี ไป เดี๋ยวแวะมาซื้อ ลูกไหนไม่รู้ เรื่องไม่เป็น
เอาลูกใหญ่ๆแดงๆอ่ะ ใหญ่ๆแดงๆหวานๆอ่ะ
<laughs> อืม
แดงใช่ไหมอ่ะ
ผม ผมกับบาลูคือกันเอาใหญ่ๆแดงๆ เดี๋ยวนะ นี่ครับ อ่า ใหญ่ๆแดงๆหกสิบบาท ได้มาแล้วหนึ่งลูก เออ ขอบคุณครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ ข้าวโพด อุ๊ย ข้าวโพดก็ไม่เอา <laughs> ให้พี่สาวถือไป เพราะว่าเราถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวมือสั่นไง ตอนที่แบบเวลาถ่ายคลิปแล้วถ้ามันกองสั่นๆนะแสดงว่า มือขวาแล้วก็ถือของอยู่ แล้วก็มือซ้ายแล้วก็ถือของอยู่อะไรเงี้ย ไม่ <laughs> ดูน่าสงสดูน่าสงสารมากเลย เดิน ไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะไปก็จะเดินย้อนกลับไปตรงนี้นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร เพราะว่าอันนี้คือซื้อแตงโมมา เพราะว่า อากาศมันร้อนช่วงนี้ บ้านร้อนมากแล้วก็ เราก็เลยซื้อเอ่อแตงโมเพื่อที่จะไปใส่ตู้เย็นแล้วก็ไปกินนะ นี่ไงทุเรียนนะทุกคน อยากกินอยู่ พี่สาวยังไม่มาเลยเนี่ย เดี๋ยวลองไปเดินนี่ ในตอนนี้คือเสื้อผ้าซอยนี้คือมันจะมีซอยสุดท้ายนะครับ แล้วก็ซอยเนี้ยก็จะเป็นซอยเสื้อผ้านะครับ ที่แบบสามารถได้มาซื้อเสื้อผ้าใส่ได้ นี่มีกางเกงยีนมือสองหนึ่งร้อยบาทอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย แล้วก็ซอยถัดไป อีกสองซอยก็จะเป็นซอยที่เป็นเสื้อเอ่อเป็นของกิน ก็คือแบบมีของกินเยอะแยะ น่าจะหมดแล้ว เนี่ย หอย อันนี้ก็จะเป็นหอยนางรม อืม นี่เดินเดินเดิน ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการมาเดินตลาดในวันนี้นะเพราะว่า มันก็จะเป็นแบบตลาดที่ อาจจะไม่ได้ใหญ่มากเนาะ เดินเล่น โอ้ยปลา ปลาปลาน้อย ปลาเล็กปลาน้อย อืม เฮ้ยเธอแต่ว่าเรา ยังไม่ได้ซื้อผักเลยนะ ผักอยู่บ้านนี้บ่ ผักไปกินกับอันนี้ ผักไปกินกับไอ้นี่ไง เหมือนแบบไปกินกับไอ้
แม่มีผักกาด
ปลาอ๋อโอเค เออเลือกเอา นี่มาซื้อผัก ไปกินกับปลาเผา ที่เราเอาไป เอาอันนั้นจะพอแล้วมั้ง ยี่สิบสี่สิบ นี่ได้ผักแล้วนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะสำหรับการมามาเดินตลาดนะครับพา มาพามาดูเฉยๆ <laughs> คือซื้อ หลังจากซื้อของกินกันเสร็จปุ๊บเราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยว วันอื่นๆเผื่อว่าไปที่อื่นแล้วก็จะพยายามถ่ายให้ดูนะ อาจจะถ่ายแบบถ้าไปตลาดอย่างนี้มันจะถ่ายยากนิดนึงเพราะว่าเราถือของไงถือของหนักไง มันก็จะ เดินด้วยถือของด้วย นี่ประมาณนี้นะครับบ๊ายบาย